Outlaws, we untouchable.
เดี๋ยวกูลองวิ่งไปหา Paragon เลย <laughs> วินอย่านะใครยิงวะ
ไอเนี่ยวิลเลียนไอนี่วิลเลียนไอนี่วิลเลียนตรงอู่วิลเลียน
จริงเด้
ผมยิง cover ให้พี่เอสไง
ไม่กูแต่กูลองวิ่งไปหา Paragon เลย
ยิงหามาทำไม
เอาดิ มายิงกูเดไอ้สัตว์ เอาเดเอาเดยิงเดไอ้เหี้ยยิงเดยิงเดยิงเดไอ้เหี้ย ยิงเด วิทย์แล้ววิทย์เดี๋ยวกูบังให้วิทย์เดี๋ยวกูบังให้แป๊บนึงเดี๋ยวกูบังให้
ยิงเองผมยิงเองผมยิงเอง
เออยิงดิเดี๋ยวกูบังให้
เอ้ายิงพี่เอสเฉยเลย
เอามาดิยิงมายิงเร็วเดี๋ยวกูบังให้เร็วเร็วยิงมันจะตายวิทย์เอายิงดิมาทางนี้ยิงกัน นี่ทางนี้ทางนี้
ไอ้เหี้ยมึงตายพี่ไอ้สัตว์
ยิงเองปีด
ไม่ตายวะหรือว่ามึงไม่ตายวะมึงตายดิ ไอ้เหี้ย
ไอ้สัส
มึงไม่ตายวะ
Paragon ดึงสองทางดีอะ โวยเอ้ยทำเหี้ยอะไรเนี่ยวิน
มึงไม่ตายวะไอ้เหี้ยทำไมมึงไม่ตาย
กูไปรับตีกันด้วย
ทำไมมึงไม่ตายวะอี Paragon